หึงมาซั่นซะ
บ่ไปบ่เฮิง
แม่น
อืม
ไปอยู่แต่ว่าเบิ่ง
แต่ว่าเคยไปอยู่
แม่น
เออ
เป็นงานก่อสร้าง
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเนาะกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญบ้านป่าอีกแล้ว อ่ามื้อนี้บ่าวบุญก็เข้ามาหาน้องธงเนาะมื้อนี้เนาะก็ มามื้อนี้ก็เพิ่นก็กำลังเริ่ม ลงมือพี่น้องเอ้ยขุดคุมนี่ลำเลียงกันไปแล้วเนาะ นี่ อ่าตัวคุมละ อ่าน่าจะสิประมาณห้าสิบเซนเนาะความเลิกเนาะ โดยไปจังใดก็บ่าวบุญสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไปหาทางน้องธงกันเลยเนาะว่ามาเฮ็ดกับไผมื้อนี้ อืมนี่ อ่าตรงนี้นะ ขุด บ่ได้พี่น้องเอ้ยเสาเต็งเนาะ อืม เออ ขุดสองคนพี่น้องเอ้ย เอาสบายดีน้องธงกับลุงเนาะ
เจ้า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 
เอาได้ยังนะ
โอ้ยดมเบิ่งอันนี้หอมหอมอยากคือหวานไผ่หวานหยัง
บ่ของดีบ่
ว่ามันหอมหางไหมนี่วะ
เออว่ามันยาดี
ช่องที่เป็นหางมันยาดี
เออจึง
กลับขึ้นมาหอมหอมมา
อืมเงินพ่อของดีจักฉันเนาะเนี่ย
หอมกุ้มเลย
พ่อหักไม้ของดีโธ่ คักแล้ว
หอมกุ้มแล้ววะ
หอมกุ้มเนาะบัดนี้
กลับถึกแล้วเอ้า
โอ้
คือหวานไผ่อย่างนี้นะ
คือหวานไผ่เบิ่งหอมมึงดูเป็นจังได
หอม มันหอมกินมันหอมหอมหวะ
อืมต้มต้มแบบว่าอันหักไม้
ดู ช่วง
กินช่วงชอมเนาะ
ลักษณะคือสิต้มที่คือเสียนดีเสียบดีหนึ่งนะปรากฏว่า
เนาะ อืม
มันหอม
โดยโดย หากะขุดฮอดนี่เนาะ
แม่น
สองคนนี่บ่
แม่น
โดย
โอ้อ่ะขออนุญาตเห็นไหมหน่อยเนาะ
ขับแรงนี้ขับเศร้าไปบริคุด
อ๋อตอนเช้าบ่ได้ขุดบ่ลุง
บ่
โอ้
ลงมาผู้เดียว
โอ้ตอนเช้าน้องทงมาผู้เดียว
เพิ่นมาแล้วเพิ่นก็ขุดเพิ่นบ่จักแนวขุด
โดย
ว่ามันเลิกสำใดกว้างสำใด
<laughs> อืม เอาเสือกนิ่งนี่ข้างในเนาะ
นั่นแหละ
ให้มันซื่อเนาะ
แล้วมันออกมันเข่าแหละ
อืม
มันกดมันเลี้ยวที่เพิ่น
โดยโดย ลุงหากะมา
แม่น
มาช่วงไอ้เที่ยงนี่บ่
แม่นแม่น
อ๋อน้องธงมาแต่เช้าแม่นบ่
โดย
มาขุดได้สองหลุมสามหลุมเพิ่นก็กลับเมื่อ้
โอ
ปั้นข้าวกินข้าว
โดยโดยกินข้าวเรียบร้อยแล้วจึงได้มา
แม่น
โดย
อืมให้คือว่าสิเฮ็ดไอ้สองสามคนจ้ะ
ก็ผู้หนึ่งยังบ่เห็น
อ้าเพิ่นผู้นั้นจักไปทางไหน
บ่เห็นหน้าผู้หนึ่งเลย
ข้าวเรียกอยู่
บ่เห็นหน้าผู้หนึ่งซ้ำ
มาว่า
โดย
เออ
สิมาซอยอยู่ว่าซั่น
ไปสิมาซอยอยู่แต่ว่ายังบ่เห็นอยู่
ยังบ่เห็น เพิ่นมาเดี๋ยวสิแล้วก่อนบ่จัก
<laughs> เออ โดย แล้วบ่มื้อนี้
บ่แล้วดอกมัน
บ่แล้วเนาะ
ก็สิเป็นมื้ออื่นบ่ได้สิแล้วขุดขุมนี่
โอ้มื้ออื่นน่าจะแล้วเนาะ
โดย
มื้อนี้บ่แล้วเพราะว่า
บ่แล้ว
ยังเหลืออยู่เกือบซาวหลุมเลยเนาะ
ด้านนี้แล้วดอก แล้ว
ซาวปลายเนาะปันซาวปลาย ซาวปลายหลุม ก็ยังดีนะฝนมันตกนี่เนาะ
โดย
ถ้าฝนบ่ตกนี่มันสิแข็งแน่นี่
บ่แข็งดิน
ฮะ
ก็มันบ่อยากแข็งปานใดเดะคันฝนบ่ตกนะ
บ่แข็งปานใดบ่
โดย
อืม
มันบ่แข็งดินตัวนี้
บ่แข็งปานใดบ่ติ
ดินผุดินนั่นแหละ
อืม
ดินนี่ปลูกมันปลูกยังงาม
แม่นแน่เนาะปลูกมันหวนงามเนาะ
มันด่างแหงไว้
โอ้
ครับมันด่าง
เบิ่งหันลองดู อ่อนนี่ดีบ่
โดย
บ่ได้ตัวกันบ่ <laughs> เออ
มันดิน
ธรรมดาเนาะ ถือว่า พอดีขุดง่าย
ดินลง
ขุดขุดลงจักเส้นนี่น่ะ
สี่สิบ
สี่สิบบ่บ่ฮอดห้าสิบบ่
บ่
โอ้
เลิกโคตรวะ
นี่ไม่แทกหายแล้วบัดนี้
ว่า เสาเขามันสองเมตร
เสาสองเมตร
เอาเอาสี่สิบ
เอาสี่สิบเซน
งั้นจะเอาเทปูนอีกเด้
โอ้
เทปูนเนี่ยที่ได้หาเส้นเนาะ
โดยโดย
ขึ้นมัน มันจะตีแน่นหนาเนี่ย
อืม มันจังบ่โยกเยกปานใดเนาะ
มันตื้นหลายมันก็สิบ่แน่น
แม่นแม่น
ฝนตกมามันสิ บ่แน่นนะ
อืม
มันต้องเห็นมันแน่น
แต่ว่า อันนี้บ่กว้างโพดบ่เฮาขุดนี่
บ่กว้างดอก
บ่กว้างบ่
เพื่อเสียนอันเสาแบบยามบ่ซึ้งอีหยัง
เอาคุณหอมตีนมันบุยตีนมันเลย
อืม เพื่อตีนมัน
ตีนมันสามสิบเลยเด้
อ๋อตีนมันก็สามสิบแล้ว
แม่น
อ่าๆๆโดยโดย
เราเสียบตีนมัน เพราะว่าเหลี่ยมเสามันสิเรียงแบบนี้เด้ ตีนมันก็ต้อง
อืม
ต้องขุดควมเลย
ขุดกวมเลย
แม่น
อืม
เราตั้งเหลี่ยมเสามันก็สิ บ่เพียงนี้
โดย
นะ
เสานี่คือเอาเข้าเพียกในเลยเนาะ
โดย
เพียกอยู่นอกแล้ว
อ่า
เพียงเนาะ
เพียกอยู่นอกเสาอยู่ใน
เอาเสาอยู่ในเพียกอยู่นอก
แม่น
อืม
มีเพียงเหลี่ยม
โดยโดย
เหลี่ยมเสา
ถ้า ถ้าแล้วที่เดียวแล้วเนาะจังได้แบบผสมปูนเนาะ
โดย
จังได้เอาเสาลุมไอ้ลงที่เดียว
ว่าซั่นแล้วมันถึงอันนั้น
เอาลง
มันจะง่ายเนาะ
ยังไง
กอยปูนบาทเดียวมันจึงแบบ ไวเลย
เอาแล้วเขาก็เทปูนเทปูนเบิดคู่คุมแล้วล่ะ มันแห้งแล้วก็มาตั้งรถ
แม่นแม่นแม่น
ตั้งบัดเดียวเลย
อืม ถ้าว่าสิเฮ็ดเทื่อละหน่อยมันอ่าต้องพอดีกระเทิน
ใช้เวลาอีก
ไอ้ผสมปูนเนาะ อ่า
ทั้งขุดทั้งผสมปูนทั้งเสาเพียงเนาะ
ข้าว
แม่นเฮาเฮ็ดอ่าเฮ็ดแล้วเป็นอย่างๆไปแล้วเนาะ
เป็นหนาไปเลย
โดย
อ่าเฮ็ดแบบเป็นหน้างานไปเลยมันจะง่าย
ไหน
อืม
มีโบหลายเตา
โดยโดย เอาดุมลงก็เอาหลุมลงแล้วเนาะ อืม เสาลงดุม นี่ อ่าก็ยังดีเนาะ ดินมันอ่อนอยู่
นอนได้ ผมดูดิน
เป็นดินที่ว่าเพิ่นรุดบ่นี่
เออผลปรับข้างในได้
เพิ่นปรับข้างในบ่
รถไมโครได้มาปรับ
โอ
ค่าแต่
้
ค่าแต่เงาไม้
โอ้
อ๋อ
นี่เขาไม่ดีแล้วนี่
เครือเงาเนี่ยมัน
อ่า
เราไมโครมาทำลายลง
โดยโดย
มันก็จูด ดูแลพอก็ปรับบานปรับหน้าที่ดิน
อืมคือตอนเพิ่นเอา อ่าต้นไม้ออกนี่คือแบบเพิ่นรุดรุดรุดแล้วก็ปรับเลยเนาะ
แม่น
อืม
เราไมโครมากอลงกอลงแล้วก็จูด
อืม
พากันมาเก็บพื้นอยู่เนี่ยกำลังทงช่วง
โดยจนเบิดเนาะแถวนี้
เบิด
<laughs>
มือหลายๆคนแล้วมาเก็บไปก็มาเก็บ
อืมบ่ได้เก็บแต่เราผู้เดียวเนาะ
คนไหน คนเอานะ
อืม
ก็พากันมาเอา
โดยโดย
เล่นเอาหยัง เพิ่นจึงได้ปรับหน้าดิน
อ่า อ่า ติดหากไม้เนาะ
เครือพวกนั้นเป็นปรับหน้าดินนี่แหละ
อ๋อเป็นเครือที่ว่าอันเป็นปรับหน้าดินแบบว่ามันถมเนาะ
แม่น เป็นกระถมน้ำเลย
อืมอืมอืม
ดินมันบ่เพียงนี้ดอกเขาเพิ่นบ่ปรับ
โดยโดย
ปรับแน่ได้
อ่า
ดินก็หกแล้วนี่โอ้ดงอันนี้แล้ว หกได้แล้วดงอันนี้
อืมเพิ่นหากระรุดบางปีแล้วเด้เนาะ
แม่น
อืม โดยโดย
เอารถไมคโครมาเฮ็ด
ช่วยกันขุด มื้ออื่นก็ แล้วเนาะ
ครับ
มื้ออื่น มื้อนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วพี่น้องมื้อนี้ถือว่า ยัง บ่ฮอดอ่าข้างนั้นก็ถือว่าเติมหนึ่งอะเนาะ
โดย
อาจจะฮอดอยู่เนาะไว้ระวังระวังอะเนาะ
แรกที่นั่นแหละคุณ
อ่าระวัง
ปรับแรกก็คือที่ที่ปูน
โดยโดย
ปูนฟ้าไว้มันแห้งอะมือใหม่แล้วก็มาเอาเสาลง
อืม ยังดียังดีทอนบ่แดดปานใดเนาะลุงนี่เนาะ
แม่น
คันมันแดดนี่ป๊าดโธ่อืม ร้อนปานหยังอืม
มื้อนี้คือมันฝนอยากตกนะมื้อนี้
แม่นกี้นี่มันก็อ่าลงปล่อยๆลงเม็ดหน่อยหนึ่งเนาะ
มัน
อืม
สภาพอากาศมันก็อำนวยให้น้องธง
แม่ <laughs> ถือว่าอำนวยให้ได้มื้อนี้เนาะ
แม่น
ถ้าว่าบ่อำนวยให้นี่สิได้เอาเต็นท์มาได้นี่สิได้ย้ายเป็นฟอกไปเป็นฟอกไปได้เนาะ
มันบ้านเราแล้วมันสีซ่าง่ายเต็มนี่
อืมหากแต่ว่า ก็ช้าอยู่ <laughs> ถ้าว่าเอาแบบนั้น
สาก็จะเป็นแหละฮ้อนแดด
เนาะมันร้อนแดดเนาะเราต้องย้ายเอาเนาะ อ่าถ้าบ่กางเลยมันยังร้อนนะบัดนี้ อืม อืมๆระยะห่างนี่ก็เมตร
สองเมตรสองเมตร
สองเมตรพอดีบ่
แม่น
โอ้ระยะห่าง
สองเมตรสองเมตร
สองเมตรสองเมตรคุม หนึ่ง
คุมสองเมตรต่อคุม
สองเมตรต่อคุมโอ้ เนาะ
อยู่สามสามสิบเจ็ด คุม
สามสิบ
สามสิบแปดได้ปะคุมหนึ่งข้างเขา
อืม ต้อง ยะทางเขาไว้
แม่น
กว้างแน่เนาะ
ตรงนี้แล้วเห็ดหอมแล้วครับผมเป็นเลยเนาะ
อืมงอมหลายมันก็ อ่าเข้ายาก อืม
เดี๋ยวล่าง เอาแล้วลงทงเงินเลขหกตัวก็มีเลย
เพื่อ นี่
ซื้อรถว่า
<laughs> ซื้อซื้อรถมาก็เนาะ
ว่าทางเขาหอมผมได้ได้
เออต้องเฮ็ดเผื่อไว้เนาะ
นี่ตัวไว้
<laughs> เลย
กดแล้ว
เออ ก็บ่แน่บ่นอนเนาะอนาคตเราภายภาคหน้าเนาะเราก็
ว่ามันว่าได้แล้ว แข่งเรือแข่งแค่แข่งได้
แม่น
วัฒนาแข่งกันบ่ได้เลย
โดยโดย
เข่าไฟออกไฟไปเจ้าแล้ว
แม่นอันนี้ก็
โชคดีก็หัว
อืม
เลขหกตัวเลยเขาอ้าว
<laughs>
เราไปซื้อทีเดียวเราก็ยังถือรถเลขเสีย
โดย
แต่เราบ่เคยซื้อเลขเนี่ย
<laughs> ลองเบิ่งติ
ลองเบิ่งเขาคุม
อืม
เขาให้ซื้อถือรีหัว
อืม
เนี่ยรีจ้อน มันสุกเนาะ
อืม แม่นเลิกพอแล้วบ่นี่ ความเลิกมันนี่
ก็สิขวดขี้ดินขึ้น
อืม เอาขี้ดินขึ้นก็คือว่าพอแล้วบัดเนาะ
โดย
อืม เทปูนนี่เราเทเต็มเลยเนาะ อันดุมมันนี่
พื้นมันนะ
แม่น
ไปเต็มแล้ว ความหนามันก็หาเส้น มีสามเส้น
เฮาเฮาเฮาเทแต่พื้นตั้งไว้ซื่อบ่
เขาก็ถมอีก
อันเทเทพื้นแล้วก็เทแบบ
เทพื้นแล้วเขาเอาเสาลงไปจองไว้
แล้วก็มาเท อ๋อ
เขาจังคอยถมดินมันใหม่
อ๋ออ๋ออ๋อ
นั่นไหน
ต้องเทสองเทื่อนี่เนาะ
สองเสียเลย
โอ้
เดี๋ยวที่ที่แรกนี่เป็น
เป็นหน้ามันไว้ก่อน
เป็นกันเปื้อน
อ่า
ห้องว่าเทลีนไว้
อ๋อแบบว่าเทแล้วก็ตั้งเสา
แม่น
อ
หมอืมีเงียงซ้ายเงียงขวา
ม อืมคิดคิดเฮาคิดว่าอัน เทที่เอาเอาตั้งแล้วเทโลด
หมดแล้ว
อ๋อ
มันก็สิบเทียงคือเก่าแล้วเนาะ
สิบ่เที่ยงเนาะ
มีพื้นพัดมีแต่ขี้ดิน
โดยโดย
ตกมามันลมมันก็เงียงแล้วเสาเนาะ
อืม
มันมีตัวจังเลย
แม่นแม่นแม่น
มีตัวครึ่ง
โดย
ต้องเทตะกอนสามเซนสองเซนก็ได้
อืม
จะเอาเสาลงไปตั้งจึ๊ก คอยปูนมาถมไว้ อ่า แข็งแกร่งน้ำจับกันเงียงปึ๊กเลย
โดย
โอเคกรรมกร
<laughs>
<laughs> เราคงไม่รู้
อ่า บ่ฮู้บ่ อืม น้องธงลองลองลองเว้าไทยดูน้องธง
<laughs>
<laughs> เป็นอยู่บ่เป็นอยู่บ่ ฮะ
ก็ เป็นอยู่
เออ
<laughs>
<laughs> เพราะว่า
คือเขาเว่าเนาะ
อ่า ฮะ
นั่นคือเขาเว่าเนาะ
โดย
คือเขาเว่าว่าหมู่ฮันนะ ว่าห้องตึงโอ้ยคือฮอกกรุงเทพเด้อ
<laughs> โดย
เขาตามเห็นแล้วบ่ลุงว่ะบ่แล้วค่อยได้ยินเขาเว้าหัว
เออ
เขาเว้าที่ก็คิดฮอดบ่เดี๋ยวนี้วะ
<laughs> โดย
ไม่เห็นจับได้บาดเดียว
<laughs> คำโบราณบ่
เห็นทานนะ
อืม
ฟ้าห้องตึงว่าว่าคิดฮอดกรุงเทพเนี่ยว่ะ
โดยโดย
เห็นแล้วบ่ลุงบ่แล้วว่ะเขาเว้าหัว เขาเว้าที่ก็คิดฮอด
อืม ทานกองแล้วหรือว่าจ้ะ
ก็กองเรียบร้อยแล้ว มีแต่ให้เขาถมให้
เขาให้หมู่ถมใหม่บ่
โดย
โอ้บ่ได้ถมเอง
โดย
พอมาขุดหลุมก่อน
โดย
<laughs> เออ กองแล้วเรียบร้อยก็เลยให้เพิ่นถมให้เนาะ
โดย
อืม แต่ว่ายังทันได้จูดบ่
ก็บางเทื่อเขาสิจูดให้เลยก็มี
จูดให้เลย
โดย
<laughs>
ก็ให้ซื้อน้ำซื้อในกินนั่นแหละให้เงินซื้อน้ำซื้อใน
อ่า เลยเลย อืมบัดสิเฮ็ดอ่าตัวนั้นให้แล้วบัดอยากมาเฮ็ดตัวนี้ก่อนเนาะ
โดย
อืมเฮ็ดรั้วเฮ็ดแคให้แล้วก่อน อืม โดยโดย แม่นดึกโพดแล้วบ่น้องสุ หึ ยังบ่ได้บ่
ไม้แทกก็จักหายไปซะแล้ว
ต้องแทกข้างแน่บ่
โดย
<laughs> เออ ต้องวัดเอาข้างแน่ใช่ไหม
เป๊ะเลย
เป๊ะเลยบ่นี่ อืม น่าจะได้เนาะ
โดย
ทำนี่กะ ได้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 มีแต่กวดมันเพียง กวดมันเพียง แต่ขี้ดินอ่อนอยู่ขี้ดินอ่อนอยู่ เป็นดินดง ปลูกมันก็งามเนาะหม่องไอ้ที่เพิ่นเนาะ
มันปลูกกล้วยงามเลย
อ่า
หมองตูบอยู่โดยมีแต่ขี้หินได้ขุดตอนนั้น
บ่
<laughs> โดย
ไรก็ยังปลูก
อืม
มีแต่ขี้หินอยู่ในตูบโตนอยู่
อันที่ว่าอันปลูกใหม่อันบ่
โดย
ขุดมีแต่ขี้หินจนบ่ลงนี่
โดย
อ๋ออันนี้อันนี้ดีเนาะบ่มีขี้หินเนาะ
โดย
อืมมันได้ขุดง่ายแน่ ถ้าว่ามีอันขี้หินเนี่ยโอ้ขุดยากดีนะนี่ อืม เฮ็ดกันสองคนมื้อนี้ คำเฮ็ดกันจักสามคนนี่ก็ไวกว่านี้เนาะ
โดย
อ่า บ่ได้เมื่อไปรับน้องบ่จ้ะมื้อนี้
ก็ว่าสิเมื่อหับน้องอยู่
จักหน่อย
โดย
อืม นี่ก็ตอนนี้มันสี่โมงสี่โมงปลาย
สี่โมงนี่เขาเลิกโรงเรียน
สี่โมงเลิกโรงเรียน
โดย
อ่า
ก็ สิประทานเมื่อยพี่ละน้องก็ขี่รถนำเขามา
อ๋อ
น้องก็
อืม มื้อนี้เดี๋ยวเอาเอาชุดทางนี้ก่อนบ่ มื้ออื่นค่อยมื้ออื่นค่อยต่อทางนั้นเนาะ โอ้ตั้งพุ่นพุ่นมื้ออื่นพอดีแล้วพอดีเนาะ อ่ามื้ออื่นก็ เตรียมคอยปูนเท อ่าหน้าตัวนี้ไว้ เดี๋ยวจังเอาเสามาตั้งบ่ อืม อืม สู้ๆจังหน่อยก็แล้ว อืมใครลองมื้อนี้บ่มีเหือปานใดเนาะ
โดย
<laughs> ถ้ามีเหือก็นี่โอ้พี่น้องเอ้ย ดีตอนบ่แดด
ขุดคุมเดียวก็
เศร้าแล้วเนาะ
เมื่อยแล้ว
<laughs> อ่าบ่ได้ใส่แว่นดำเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
มันบ่แดด
แดดแดดบ่ออก
แต่ว่าแต่ว่าลุงใส่แทนมื้อนี้
<laughs>
<laughs> อ่าลุงใส่แว่นดำแทนมื้อนี้เออ <laughs> เปลี่ยนกันพี่น้องเอ้ย อืม อ่ากลุ่มนี้กันแล้วพอดี
โดย
พุ่นละต่อพุ่นบ่บัดนี้ ต่อคุมแล้วบัดนี้
โดย
ยังเหลือ
คุมหมองอันนั้นแหละหมองสร้าง
หมองสร้างพอดี
โดย
เหลือจะคุมทางนี้เหลือเหลือคุมเดียว
หมองคุมนั่นแหละ
เหลือคุมเดียวพอดี อ๋อ
ก็ ก็สิกลต้นนั้นใหม่บ่แล้วก่อนมื้ออื่นก็
อ๋ออันนั้นยังสิกวนใหม่อยู่
โดยก็มันแบบเขาบ่ได้ใส่ปูนเด้อันนั้นแบบ
โอ้ อ๋ออืมอืม
เขาอันนั้นซื่อๆตั้ง
เฮา เฮา
พอเป็นแดนซื่อ
อืมเพิ่นตั้งเป็นแดนอันไว้ซิเนาะ
ๆโดย
ก็มีแต่เฮาขุดใหม่เทใหม่
โดย
อ่า โดยโดย เนาะ เดี๋ยวขุมนี้กับขุมนี้เนาะข้าง อืม เสียกนิ่งคักเฮ้ย โอ้มันรวมๆนึงตัวนี้เนาะโยกเยก
ลูกเรียกอยู่
อ่าเป็น
คันบ่ใส่ปืนมันก็บ่ใส่
ตื้นเนาะ
นี่มันก็เกี่ยงแล้วก็
ปืน บ่ได้ใส่ปูนมันก็เป็นแบบนี้แหละ
อืม อืม
มันมีปูนได้นั่นมันก็โยกยิ่งนั่นแหละก็มีปูนจับ
โดย
จับไปเนาะ
อืมบ่มีแนวจับก็ได้โยกเนาะ
เอาที่พื้นมันจับดีมันก็บ่ตีแหละ
อืม มึง ลองมืออีกก่อนมานี่จับเบิ่งว่านหนักๆเลย
แล้ววาวมันยัง แน่น
ป๊าโต
ยังใหม่ ยังใหม่วาวมันยังอะไรอยู่เลย
ฝืดเนาะ
อยู่แล้ววาวมันยังแน่น
น้ำก็เริ่มใสเข้าใสเข้า เอามากินได้แล้วนี่
ฮะได้แล้วบ่ เบิ่งหันหลบเบิ่งอันกินกาวมันก่อนดู
นี่ผิวเก่าอยู่
เฮ้ยเกลียดโอ้โห โอ้
เก็บเขาไปอยู่อ่ะ
มันเข้าไปอยู่มันออกมาเลย โอ้ ยังอยู่ยังอยู่ มันยังคิวอยู่
นี่กินเก่าอยู่
ยังอยู่
เออเขาบ่นสูบสูบมันเนาะ
อืม
เนาะมาสูบเรื่อยๆมันก็เบิดดอก
เลย
มาปูนก็ยังเอาเบิดสูบเรื่อยๆมันก็เบิดแหละ
แม่นแม่น เพิ่นได้ผสมปูนเพิ่นเนาะ มันจังสิ อ่าได้ใช้งานหลาย ตอนนี้ยังบ่ได้ใช้งานปานใดมันก็ กินกาวยังบ่เบิดดอก อืม
ก็แข็ง
หม้องนี้แข็งบ่
แค่มันหินตมก็ขึ้นมาแหละ
แข็งมันเป็นดินไอ้ หน้าดินอันนี้เด้
ไม่ดินเนี่ยมันก็วาบเลยแหละแข็งก่อนนะ
มันเลย มันเป็นดินไอ้ที่ว่าเพิ่นทางสร้างนี่นะมันก็เลยแข็งแน่เนาะ
มันขึ้นมาเป็นขี้ตมมันแข็งมันนั่นแหละ
อืม ขุดวิดอันนี้ก็อ่อนนะ อ่า
มันแข็งยังไม่ได้ปานนี้หลายปานนี้เนาะ
โดย มันสิช้ากว่านี้เนาะ
ยากกว่านี้
ช้ากว่านี้ถ้าว่าบ่แข็ง บ่เอาตัวนี้ขุดก่อนบ่
ยกทุกคนก็ได้
ไอ้หยังเอาหมักจกบ่
ครับ
หมักจกหรือหมักจอบนี่แหละ
ไทยว่าจอก
ไทยภาษาไทยเอิ้นจอบเนาะ
จอก
กระจอก
ก็ฮะ
จอก
จอกบ่
มักจอก
หมักจอก
เราบอกจก
โอ้ หมักจอกบัดนี้
คำส่วนเขาบอกขั้ว
โอ้
เขาบอกส่วน
อ่ะ ลุงเคยไปอยู่ไทยมาบ่นี่
เขาบอกเคย
แต่ว่า
บ่เคย
<laughs> แต่ว่าฮู้จักบ่
จัก
เออ
ไปกะบ่หึงมาซั่นซะ
บ่ไปบ่เฮิง
งั้น
อืมแต่ว่าเคยไปอยู่
ไปอยู่แต่ว่าเบิ่ง งั้น
เออ
เป็นงานก่อสร้างก็ยังอยู่
ลุงเคยไปเฮ็ดงานก่อสร้างอยู่พุ่นบ่
งั้น
โอ้
ก่อนไปอยู่
โดยโดยก็เลยฮู้จักฮู้จักอันเครื่องพวกนี้เนาะ
ไปอยู่ แม่น
อ่าว่าเพิ่นเอิ้นแนวใดแนวใด
เป็นลูกจอก
โอ้ เฮายังเอิ้นบ่ค่อยถูกปานใดเด้อเฮาน่ะแสดงว่าลุงเพิ่น
เราเขาบ่จกแล้วเนาะ
อ่าลาวนี่เอิ้นมักจก
แม่น
อืมอันว่าอัน อันนี้เพิ่นเอิ้นเสียมเนาะลาวเฮา ภาษาภาษาไทยเอิ้นหยัง
จักเขาว่านี่เลย
ภาษา
มันห้องเทียมกันนี่แต่ว่า
ฮะ
ที่ว่าเทียมกันหมดนี่ได้
แม่นใช่บ่ บ่แม่นนะมันต้องต้องเอิ้นคนละแบบ
เพิ่นแปลอยู่บ่
แม่น แต่ว่าเฮาก็เอิ้นบ่บ่ถูกจักฮู้ฮู้จักแต่อัน สองอย่างอันส่วนกับอันมักจกกันแหละ <laughs> อันนี้ลืมแหละได้เคยได้ยินฮ้องอยู่แต่จำบ่ได้
แม่น
อืม อืม
ยังเอื้อนเนาะ
มื้อนี้ก็อ่า มาอ่า เบิ่งน้องธงกับลุงกำลังขุดหลุมพี่น้องเอ้ย อีกอีกมื้ออื่นมื้อฮื้อก็เห็นเสาตั้งกะโหลน่ะเนาะ อ่า ตั้งกะโหลเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยใส่ตะข่ายอย่างเรียบร้อย อ่า โอเคซะจั่งใดก็ สิเดินทางไป เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยบัดนี้ไปอ่าทางอื่นต่อเนาะให้ทาง ลุงเพิ่น กับน้องธงขุดพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ให้แล้วก็สิแล้วประมาณช่วงนี้แหละนี่เนาะ อ่า แต่ว่าพุ่นน่ะบ่ฮอดเนาะบ่แล้วเนาะ
โดย
อืม เพราะว่าน้องธงก็มาแต่เช้า มาคนเดียวอืมลุงก็มาช่วงบ่ายเนาะลุง
แม่น
อ่ากินข้าวกินน้ำแล้วจังได้มาอืม มื้ออื่นก็ลุยแต่เช้าอีกบ่นี่
นั่นแหละเสา
โดย
เช้าเลยเนาะ
เสาไปที่อื่น
อืมก็มื้ออื่นถ้าว่า อ่ามันบ่แดดก็คือสิดีเนาะอืมคันมันบ่แดด
ดอกอื่น
อ่ามื้อนี้ก็ยังโชคดีไปที่ว่ามันบ่แดดบ่ร้อนเฮ็ดก็ง่ายแน่ โดยโดยอ่ะจั่งใดก็ขอลา ทั้งน้องธงและลุงเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า
โดยโดยเดี๋ยวมื้ออ่าอื่นสิมาเล่นนำใหม่มาหาใหม่เนาะ
โชคดีโชคดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โดย
โดยโดยสบายดีทั้งน้องธงและลุงเนาะโดยโดยเป็นเฮ็ดเวียกต่อพี่น้องเอ้ย
สบายดี
โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็อ่ามื้อนี้ก็คือสิได้ระหว่างนั้นมานี่เนาะ อ่าอยู่ระหว่าง อ่าหม้องลุงน่ะพี่น้องเพราะว่าโซนนี้คือสิบ่แล้วเนาะกับข้างหน้าเพราะว่าอ่าเวลามันก็ ถือว่า สิค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยอีกอย่างน้องธงก็ สิไปรับน้องอ่าจากโรงร่ำโรงเรียนพี่น้องเอ้ยจักหน่อยเพิ่นก็เดินทางกลับเนาะโดยบ่บ่าวบุญมามื้อนี้ก็มาอ่าอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะโดยเพิ่นก็ลงมือเป็นที่เรียบร้อยเนาะมื้อนี้เนาะ อ่าอีกบ่โดนบ่นานพี่น้องเอ้ย อ่ะจังใดบ่าวบุญก็สิต้องเดินทางไปต่อแล้วเนาะก็สุดท้ายนี้เนาะบ่าวบุญก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณนะทั้งพ่อแม่พี่น้องกันเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวบุญตั้งแต่ต้นจนจบเนาะถ้าหากว่าบ่าวบุญเฮ็ดผิดพลาดประการใดบ่ผิดบ่ถูกก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะโดยอ่ะสำหรับคลิปนี้บ่าวบุญก็ ขอฝากพ่อแม่พี่น้องจะได้แชร์ช่วยติดตามให้กำลังใจบ่าวบุญคือเก่าก็ไว้พ้อไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ่าวบุญสิต้องเอ่ยคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะไปแล้วพ่อแม่พี่น้องสบายดี